เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเป็นหมื่นๆตัวไม่ต้องมีโรงเรือน ไม่ต้องจ่ายค่าอาหารสักบาทเลยนะคะ วันนี้พามาดูวิถีเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งค่ะ เขาบอกกันว่าเป็ดไล่ทุ่งเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบนี้แล้วเป็ดจะอารมณ์ดี ออกไข่ดกคุณภาพไข่จะดีค่ะ มาดูกันค่ะ เป็ดในรถคันนี้มีประมาณ หนึ่งหมื่น ตัวนะคะ เป็ดมากันแต่เช้าเลยนะคะ เพราะถ้าสายจะร้อนมาก ถ้าอากาศร้อนเป็ดจะป่วยได้ค่ะ เป็ดจะบอบบางและขี้ตกใจง่ายด้วยนะคะ มาดูน้องเป็ดกันค่ะว่าหมื่นตัวเนี่ยจะใช้เวลาในการลงจากรถกี่นาทีกันค่ะ ผ่านไปแปดนาทีลงหมดแล้วนะคะ ลงกันอย่างรวดเร็วมากเลยค่ะ ท่าทางจะหิวนะคะ รีบลงไปในนาไปหาอาหารกันหมดเลยค่ะ จากที่ได้พูดคุยกับผู้เลี้ยง เขาซื้อลูกเป็ดมาตั้งแต่เล็กๆค่ะ ไม่ได้มีโรงเรือนให้เป็ดอยู่ประจำนะคะ จะนำเป็ดไปกินอาหารตามนาข้าวที่ต่างๆ ที่ทางผู้เลี้ยงได้ไปพูดคุยขอเจ้าของนาไว้ค่ะ เป็นช่วงที่นาว่างหลังจากการเก็บเกี่ยวไปแล้วค่ะ โดยผู้เลี้ยงจะเลือกนาที่ปลอดสารเคมีนะคะ โดยที่ชาวนาไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ ผู้เลี้ยงก็จะประหยัดค่าอาหารสำหรับเป็ดไปอีกค่ะ สำหรับเจ้าของนาก็ได้รับประโยชน์จากเป็ดที่มาช่วยกินศัตรูพืชในนาค่ะ เช่นหอยเชอรี่ปูนา และยังกินข้าวดีดที่เป็นวัชพืชด้วยค่ะ ถ้าข้าวดีดขึ้นมาปะปนกับข้าวคุณภาพ ชาวนาก็ต้องจ้างแรงงานมาตัดรอบละหลายพันบาทอีกค่ะ และที่สำคัญเลยเป็ดยังให้ปุ๋ยคอกชั้นดีกับชาวนาด้วยนะคะ จากการขับถ่ายของเป็ด สำหรับการเลี้ยงเป็ดแบบนี้เขาจะเลี้ยงไปประมาณห้าเดือนค่ะ เขาจะเลี้ยงเพื่อนำเป็ดไปส่งต่อให้ฟาร์มเลี้ยง เพื่อผลิตไข่ส่งออกมาขายอีกทีค่ะ เป็ดไล่ทุ่ง สามารถขายได้ตั้งแต่ไข่ของมันยันตัวเป็ดเลยนะคะ ซึ่งไข่ที่ขายออกไปแต่ละครั้งสร้างรายได้ต่อเดือนเป็นหลักแสนเลยค่ะ เป็นการเลี้ยงแบบแบ่งปันกันระหว่างชาวนาผู้ปลูกข้าวกับเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนะคะ มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆต่อกัน เช่นคนเลี้ยงเป็ดก็จะนำไข่มาให้ชาวนาได้กิน ชาวนาเองหากมีพืชผลในสวนก็แบ่งปันให้คนเลี้ยงเป็ดได้กินเหมือนกัน ซึ่งเป็นวิถีเกษตรกรไทยที่มีการแบ่งปันกันมายาวนานแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ